สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านกับพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ผึ้งน้อยของเฮาทิ้งรังไปแล้วจ้า เหลือแต่ฮังห่างๆ นะคะพี่น้องค่ะ น้ำหวานก็หมดแล้ว น้องๆ ก็ไปแล้ว บ่ฮู้ไปไส บ่ฮู้ว่าสิกลับมาทำรังอยู่หม่องเก่าหรือเปล่า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังไดเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้ค่ะ มีผู้เห็นคลิปเลขผู้ใหญ่ใจดีของยายวันบ่ค่ะพี่น้องค่ะ สองงวดซ้อนแล้วเด้อจ้า งวดแรกลงให้ 53 35 งวดสอง งวดเมื่อวานนี้เข้าอีกค่ะพี่น้องค่ะ ตรงๆ 82 เลย เสียงหยังเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขจากผู้ใหญ่ใจดีงวดวันที่ 16 เข้า 82 ค่ะพี่น้องค่ะ ตรงๆ เลย เลขสี่หางสี่ตัว เลขบ่หลายหางหลายตัวค่ะพี่น้องค่ะ กดติดตามรอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาเดี๋ยวสิเอามาลงให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมอีกคือเก่าเด้อจ้ะ เสียงดังจังเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขวิ่งงวดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขคำนวณของยายวัน เลขวิ่งงวดนี้ ได้ 0 กับ 3 งวดที่แล้วได้ 2 กับ 3 งวดนี้ได้ 0 กับ 3 เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นสูตรคำนวณเลขวิ่งนะจ๊ะ เลขวิ่งมาแล้วเด้อค่ะ เลขออกแล้วก็คำนวณให้เลย แล้วก็มีสูตรคำนวณมาให้สองสูตรเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตรงสี่เหลี่ยมข้างบนเป็นเลขสี่หาง 12 10 32 แล้วก็ 30 ชนเลขวิ่ง สูตรที่สอง เลขหกหาง 09 00 แล้วก็ 01 19 10 แล้วก็ 11 สองสูตรนี้ชนกันคือ 10 ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งก็มี 0 ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากไปแอบกดในแอปเป๋าตังไว้ค่ะพี่น้องค่ะ 1001 เด้อค่ะเด้อ เป็นความเชื่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องเอาไว้พินิจพิจารณาจ้า นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขคำนวณ ชมเลขคำนวณของยายวันไปพังๆ ก่อน ก่อนสิได้เห็นเลขจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีก็ประมาณก่อนหวยออก 5 มื้อเด้อจ้า เพิ่นสิส่งมาให้ วันนี้ยายวันก็โชคดีอยู่เด้อจ้าเด้อ โชคดีจากผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมในช่องอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เพื่อนๆ ก็ผู้ใดเห็น ผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์บอกนำเลยเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์รอไว้เลย กดรอไว้เลยเด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยายวันจะเอามาแบ่งปันคือเก่าละค่ะ บ่หวงค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นแบ่งมาเฮาก็แบ่งไปค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ ลอตเตอรี่กะเกือบถูกค่ะพี่น้องค่ะ มีลอตเตอรี่เกือบถูกสามตัวหน้า ถ้ามันได้ คันมันเข้าล่างก็สิได้อยู่ 282 เนาะค่ะ แต่ว่านี่มันขึ้นบนเลยได้แต่ใต้ดินเนาะค่ะ บอกว่าใต้ดินก็ใต้ดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ดอกบักนาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งอีก อันนี้เป็นเลขคำนวณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งไปพลางๆ ก่อน ก่อนสิเห็นเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าสมมติว่ามันชนกันกับสูตรคำนวณนี่ งวดที่แล้วนี่ชนเลขวิ่งมี 2 กับ 3 รูด 2 ก็เข้า 82 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันสิชนกันบ่ ถ้าชนกันเม็ดเดียว 10 เนี่ยคือจัดหนักๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ชมบักนาวไปพลางๆ ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ให้เลขยายวันค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า